ข้อมูลที่สหรัฐเขามี และกระทรวงการคลังสหรัฐเขาเปิดเผยที่อาจารย์บอกเนี่ยมันมีชื่อของบริษัทของไทย มีชื่อของนักการเมืองไทยที่เข้าไปเกี่ยวข้องบางคนเนี่ยอยู่ในรายงานนั้น ถ้าเราพูดงี้เราจะไม่อายเขาเหรอว่าคนของเรายังไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เลยอะค่ะ
คือรายงานของกระทรวงการคลังอเมริกาเนี่ย
อ่า ค่ะ
ไม่มีชื่อบริษัทไทย
ค่ะ
นะแต่เขาจะมีรายงานว่าชื่อบริษัทเขมรบริษัทจีนที่ทำมาหากินสแกมเมอร์อยู่ในเขมรและในพม่าเนี่ย
อ่า ค่ะ
มีบริษัทใดบ้าง
ค่ะ
บริษัทใดบ้างที่มีอสังหาริมทรัพย์หรือฟอกเงินที่อเมริกาด้วยทรัพย์สินบัญชีอะไรอื่นๆ
ค่ะ
แต่เขาจะมี footnote ไว้หน่อยว่าผู้บริจาคให้กับบริษัทเหล่านั้นหรือผู้มีหุ้นส่วน
อ่า ค่ะ
แต่ไม่มีชื่อบริษัทที่เราพูดถึงแต่ไม่ได้เอ่ยบนจอนี้นะครับ
ค่ะ
บริษัทอสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยแต่เขามีระเบียบและกฎหมายของกระทรวงการคลังเขาบอกว่าบริษัทที่มีหุ้นส่วนไม่ต้องถึง
ค่ะ
50% ก็โดนอายัดทรัพย์สินด้วย
อืม
สมมติว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ดินคอนโดอะไรเมืองไทยไปถือหุ้นกับบริษัทของเขมรของจีนที่ไปฟอกเงินที่อเมริกาก็โดนด้วย
อืม
ถ้าโดนด้วยเดี๋ยวเราจะเห็นชื่อเองนะครับ
ค่ะ
เราที่เราไม่กล้าเอ่ยเนี่ย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวอเมริกาเขาจะเอ่ยให้ถ้ามีชื่อบริษัททรัพย์สินที่ดิน
ค่ะ
หมู่บ้านจัดสรรในเมืองไทยไปโผล่ที่อเมริกาไปฟอกเงินด้วยแต่ถ้าเกิดที่เมืองไทยเราจะเอ่ยชื่อเราก็ต้องมีหลักฐานใช่ไหมเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยดิฉันเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทที่ทางการสหรัฐอเมริการะบุนะคะในเว็บไซต์นั้นระบุชื่อบริษัทไทยที่เขาไปลงทุนอ่ะอันนั้นนะมีค่ะมี
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย แต่ต้องลงทุนร่วม
เป็นการลงทุนร่วมกัน
กับบริษัทที่เขาขึ้นบัญชีดำบัญชีดำหรือแดง
ค่ะ ใช่ค่ะ เราเข้าไปดู
<laughs> ที่เขาฟรีซอะบัญชีดำที่เขาฟรีซน่ะ
เข้าเข้า
Blacklist Blacklist.